กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่ เกม Monster World เกมมือถือโปเกมอนแนวเทิร์นเบสเซิร์ฟไทยมีภาษาไทย จะเปิดให้เล่นในวันที่ 10 เมษายนเวลา 10 โมงเช้า สำหรับผู้เล่นใหม่ครับผมเริ่มต้นได้รับโปเกมอนมิวทูโปเกมอนระดับ S บวกและแจกไอเทมอีกมากมาย โอเคผมเดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดตัวเกมพร้อมกันเลยสำหรับลิงก์โหลดตัวเกมผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ
พอเราเข้ามาที่หน้าเว็บของเกม Monster World แล้วนะครับผมหน้าเว็บก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับผมก็จะมีกลุ่ม Facebook กลุ่ม Discord นะครับก็จะมี Gift Code นะ Gift Code ตรงนี้อย่าลืมกดคัดลอกไว้ด้วยนะครับผมนะเอาไว้กรอกตอนเปิดเซิร์ฟในวันที่ 10 นะครับผมกดคัดลอกไว้นะ จะรับตัวละครโปเกมอน God Mewtwo นะครับผมเราเลื่อนลงมาครับผมนี่เลยนะครับผมก็จะมีให้เราเลือกทั้ง 2 ระบบนะครับ สามารถโหลดได้ทั้ง iOS และก็ Android นะครับผมใครที่เล่นผ่านระบบไหนก็ลองโหลดได้เลยนะครับ อันนี้ผมเล่นผ่าน Emulator เนาะผมจะโหลดแบบไฟล์ APK นะครับทุกคนกดดาวน์โหลดได้เลยครับผมพอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ทำการติดตั้งได้เลยนะครับผมพอเราติดตั้งแล้วก็กดเข้าเกม Monster World ได้เลยครับผม อันนี้ผมเล่นผ่าน Emulator LDPlayer นะครับผม
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LD Player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LD Player สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LD Player สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LD Player โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
จากนั้นเราจะเข้ามาที่หน้าล็อกอินของเกม Monster World แล้วนะครับผมอันดับแรกเรามาที่ลงทะเบียนตรงนี้ครับ ให้ทุกคนสมัครสมาชิกหรือว่าสมัคร ID ได้เลยนะครับผมสมัครได้เลยครับ กรอกเสร็จครับผมกดมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับผมกดเข้าเกมครับก็จะมีให้เราเลือกตัวละครเนาะชายกับหญิงนะครับ กดเลือกได้เลยนะครับผมแล้วก็จากนั้นก็ตั้งชื่อครับ ตั้งชื่อกดยืนยัน เลือกโปเกมอนเริ่มต้นครับผมเลือกไปเลยนะครับ ใครที่เข้ามาเล่นแล้วก็อย่าลืมเข้าร่วม Discord ด้วยนะครับผมนะมีโค้ดไอเทมและกิจกรรมอีกมากมายนะครับผม นี่ครับผมโปรโมชั่นเปิดเซิร์ฟครับผมเติมเงินคูณ 45 นะครับทุกคน นี่เลยครับผมคูณ 45 นะถือว่าเยอะเลยนะครับทุกคน เอาเรื่องนะครับ อันดับแรกก็จะแจก 1,000 diamond 1,000 เพชรนะครับกดมา อันดับแรกให้เรามาที่ซองจดหมายตรงนี้ครับผม ด้านล่างซ้ายตรงนี้ นี่นะครับผมมันก็จะแจกไอเทมนะครับ จะเป็น XP สกุลเงินบาท 1,000 นะครับแล้วก็ coin นะ 500,000 นะครับแล้วก็ เพชรอีก 10,000 นะแล้วก็พวก XP แล้วก็ตัวกาชาเห็นไหมครับ ตัวกาชา 100 ใบนะแล้วก็พลังงาน กดรับได้เลยครับ มาแล้วครับผมโอ้โหแจกเยอะเอาเรื่องนะ แล้วก็จะอัพเลเวลที่ 11 นะครับผม ต่อไปครับผม มาที่ฟันเฟืองตรงนี้ครับ รหัสแรกครับผม ให้เรากรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยครับ สำหรับโค้ดนะครับผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะ กรอกได้เลยครับผม กดได้เลยเนี่ย โอ้โหครับผมได้รับโปเกมอนครับผม
God Mewtwo
ครับโอ้โหระดับ S บวกด้วยนะ โอ้โหอย่างเท่ครับผมแจกเอาเรื่องครับทุกคนแล้วก็แจกคอยอีก2 ล้านนะครับแล้วก็เพชรอีก 8,000 เพชรเนาะแล้วก็กล่องค่ามิตรภาพขั้นสูง อีก50 กล่องนะครับทุกคนเฮ้ยแจกเยอะเอาเรื่องว่ะ ดูก่อน ก็มิวทูครับทุกคนโอ้โหร่างนี้ ร่างสุดยอดแล้วนะ ระดับ S บวกเลยนะครับทุกคน ปั้นใช้ยาวๆครับแบบนี้ สำหรับผู้เล่นใหม่ได้รับทุกคนนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมแล้วก็วิธีการเล่นเกมนี้กันเลย สำหรับวิธีการเล่นเกมนี้ก็มาที่คำสั่งด่านตรงนี้ครับ เกมนี้เราจะเล่นผ่านบทหรือว่า chapter ต่างๆนะครับผมอย่างเช่นของผมอยู่ที่ chapter 3นะครับผมด่าน 3-4 เนาะเกมนี้ก็จะมี2ระดับนะครับผมระดับความง่ายแล้วก็ยาก ตอนนี้ก็จะมีกิจกรรม drop item คูณ 2 นะครับ ให้เราเลือกด่านได้เลยนะครับผมก็จะมีเงื่อนไขของด่านนะครับแล้วก็ line up ของศัตรูแล้วก็จะเป็นพวกไอเทมที่ drop ในด่านนั้นเนาะ ถ้าเราจะท้าทายผมเราจะใช้พลังงานนะครับ สายฟ้าตรงนี้เนาะแต่ละด่านมันจะใช้พลังงานสายฟ้าไม่เหมือนกันนะครับทุกคนกดท้าทายได้เลย เกมนี้ครับผมเราสามารถจัดทีมโปเกมอนได้สูงสุด6ตัวละครนะครับหน้า3หลัง ถ้าเรานะผมจัดโปเกมอนประเภทเดียวกันลงนะครับผมมันจะบวกโบนัสออร่าตรงนี้ให้นะครับผมอย่างเช่นของผมส่งโปเกมอนประเภทต่างๆออกไป 6 ตัวก็จะบวก HP โจมตีกายโจมตีพิเศษอย่างละ 10% นะครับมันก็จะมีรายละเอียดต่างๆให้เราดูอยู่เนาะว่าเราควรจัดโปเกมอนประเภทไหนลงนะครับผมมันจะบวกโบนัสออร่าตรงนี้ให้นะครับ ในการจัดทีมนะครับผมง่ายๆเลยนะครับแค่เรา ลากไปแบบนี้ครับผมเห็นไหม ลากแบบนี้เลยนะครับถ้าเราจะเปลี่ยนโปเกมอนตัวอื่นลงทำยังไง แค่กดลากมาครับผม แค่นี้ครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับในการจัดทีมนะครับผม CP ตรงนี้ก็คือพลังลบของทีมเรานะครับทุกคน โอเคผมจัดทีมเสร็จกดท้าทายได้เลย เดี๋ยวเรามาดูระบบการต่อสู้กันดีกว่าครับทุกคน เกมนี้ก็จะมีระบบ auto นะครับแล้วก็มีระบบเร่งความเร็วสูงสุดอยู่ที่คูณ 3 นะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการข้าม ultimate ของโปเกมอนนะครับผม ถ้าเราไม่กด auto นะผมมันจะมีให้เรากดชาร์จ skill เนาะจะมี skill normal skill special skill แล้วก็ ultimate skill นะครับ ถ้าเราจะใช้ ultimate ครับผมเราต้องรอเกียรติท่าไม้ตายของโปเกมอนเต็มก่อนเนาะเราถึงจะใช้ ultimate ได้นะครับอย่างเช่นผมจะใช้ ultimate ให้ดูนะครับกดใช้ไม่ได้เห็นไหมเพราะว่าเกียรติท่าไม้ตายยังไม่เต็มเนาะ แนะนำให้กด auto ไปได้เลยนะครับทุกคนนะครับนี่เลยเห็นไหม ภาพสวยใช้ได้นะนี่ครับเห็นปะครับ โหเอฟเฟกต์อลังการมากนะตอนใช้ ultimate นะ กดใช้คูณ 2กำลังพอดีนะครับทุกคน นี่เรียบร้อยครับผม แนว turn-based มาใหม่นะครับพอเราชนะก็จะได้รับไอเทมต่างๆนะครับผมเอาไว้อัปเกรดตัวละครของเราแล้วก็จะได้รับ XP ให้กับโปเกมอนของเรานะ ระบบโปเกมอนและระบบอัปเกรดโปเกมอนโปเกมอนเกมนี้ก็จะมาจากโปเกมอนทั้งหมดเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูระบบอัปเกรดโปเกมอนกันดีกว่าครับ ในส่วนประเภทตรงนี้ครับผมมันจะเป็นข้อมูลของโปเกมอนเนาะเผ่าพันธุ์ status ธาตุอะไรต่างๆนะครับทุกคนในการอัพเลเวลของโปเกมอนครับผมมาที่คำสั่งอัพเลเวลตรงนี้ครับ เราจะใช้ขวด XP ตรงนี้เนาะเราสามารถฟาร์มหาได้จาก dungeon ประจำวันแล้วก็จากการที่เล่นผ่านด่านนะครับ แนะนำให้กด อันไหนก็ได้เนาะแนะนำให้กด 30,000 ตรงนี้นะครับผม ตัวเกมมันจะแจกอยู่เนาะสามารถรับได้ที่2จดหมายนะครับ เพดานของเลเวลของโปเกมอนครับผมมันจะ อยู่ที่เพดานของตัวละครหลักของเราด้วยนะครับผมอย่างเช่นตัวละครหลักของเราเลเวล 27 โปเกมอนของเราก็จะเลเวลเท่ากันกับตัวละครหลักของเรานะครับผม นี่เลย ต่อมาค่าบุคคลตรงนี้ครับผมก็จะเป็นการสุ่มหา status นะครับของ โปเกมอนเนาะ เราสามารถกดล็อกได้นะครับผมเราไม่อยากให้มันเปลี่ยนนะครับก็สามารถกดล็อกได้นะ แนะนำให้เน้นพวกพลังโจมตีพลังป้องกันประมาณนี้ก่อนนะผมในช่วงแรก สามารถกดหลอมได้เลยนะครับ ต่อไปผมถ้าลวงตรงนี้นะครับผม มันจะ เลื่อนขั้นนะครับผมให้กับ โปเกมอนของเราเนาะอย่างเช่นของผมเนาะเห็นไหมบวก1นะครับถ้าเราทะลวงนะครับผมมันก็ จะขึ้นเป็นบวก2นะให้เราหาทรัพยากรตรงนี้ ทรัพยากรตรงนี้หาได้จากไหนใช่ไหมครับผมหาได้จากการที่เราเล่นผ่านด่านแล้วก็จาก dungeon ประจำวันนะครับ ต่อมาครับผมเลเวลดาวก็คือการอัพดาวกับตัวละครนั่นแหละ ให้เราหาโปเกมอนตัวซ้ำมานะครับผม นะครับอัพดาวจาก4ดาวเลื่อนเป็น5ดาวเห็นไหมครับผมถ้าเราอัพดาวให้กับโปเกมอนมันก็จะปลดล็อกค่า status แล้วก็พวก skill ต่างๆนะครับ ต่อมา skill ครับผม skill ของโปเกมอนนะครับเราสามารถ อัพได้นะครับผมตาม เพดานของ เพดานเลเวลของโปเกมอนนะครับผม เหมือนกันกับเลเวลของโปเกมอนนั่นแหละนะ เห็นไหม อัพได้ตามเลเวลของโปเกมอนเนาะ ก็จะมีพวก skill Special Skill Normal Skill Ultimate Skill อะไรพวกนี้ครับผม แนะนำให้อัพให้เท่ากับเลเวลของโปเกมอนนะครับผม ต่อมาครับผมค่าพยายามตรงนี้ เราสามารถ train ได้นะครับทุกคนแนะนำให้ train ขั้นสูงนะ ใช้เหรียญทองตรงนี้เห็นไหมมันก็จะอัพค่า status ต่างๆกับโปเกมอนของเรานะครับผม สามารถกดบันทึกได้เลยเห็นไหมมันก็ จะเพิ่มพลังต่อสู้ให้กับโปเกมอนของเรานะครับผม แนะนำให้ทุกคนนะครับผมอัพ เลเวล อัพเลเวล skill ของโปเกมอนที่เราใช้ในการจัดทีมให้ครบทั้งหมดทั้ง6ตัวนะครับผม ในส่วนนี้ก็จะเป็นไอเทมเนาะในการใส่ไอเทมให้กับโปเกมอนของเราสามารถกดเสริมพลังได้นะครับตรงนี้เห็นไหม กดเสริมพลังก็จะใช้พวกวัสดุต่างๆนะครับ แล้วก็สามารถทะลวงได้ด้วยเนาะวัสดุหาได้จากไหนหาได้จากการ ฟาร์ม ใน dungeon ประจำวันนะครับทุกคน อันนี้ก็ลองมาเสริมพลังได้นะครับ มาดูระบบเครื่องประดับครับทุกคน เครื่องประดับมันจะใส่ให้เราอัตโนมัตินะครับผมทั้งหมด4ชิ้นนะ แต่ละชิ้นครับผมมันจะบวกค่า status ต่างๆไม่เหมือนกันนะครับผมอย่างเช่นอันแรกตรงนี้มันจะบวก พวกพลังโจมตีเนาะอันที่2จะบวกพวก HP ที่3บวกพลังป้องกันอันที่4บวกพลังป้องกันพิเศษนะครับผม เราสามารถ อัพเลเวลหรือว่าเสริมพลังให้ได้นะครับกดเสริมพลังทันทีตรงนี้ได้เลย พอเราเสริมพลังครับผมระบบมันจะให้เรา ทะลวงเนาะ ยิ่งเราทะลวงนะครับผมให้เครื่องประดับ ยิ่งสูงเท่าไหร่นะครับ มันจะบวกค่า status ตรงนี้เยอะมากนะแล้วก็สามารถอัพดาวได้ด้วยนะผมแล้วก็เอาเวกตรงนี้ได้ด้วยเนาะ หรือว่าเลื่อนขั้นนั่นแหละครับ มีเยอะเนาะแล้วก็ จะมีระบบพัฒนาร่างตรงนี้อันนี้ร่างขั้นสุดยอดแล้วนะครับผม แล้วก็ค่ามิตรภาพ reset ตัวละครการเกิดใหม่นะครับแล้วก็สืบทอดหรือว่าการสลับโปเกมอนอะไรประมาณนี้นะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมประจำวันกันดีกว่าครับมาที่ผจญภัยตรงนี้ครับ dungeon ประจำวัน ในส่วนนี้ก็จะเป็น dungeon ประจำวันนะครับผมให้เราฟาร์มหาพวกทรัพยากรต่างๆนะครับที่เอาไว้อัปเกรดตัวละครของเรานะไม่ว่าจะเป็นพวก XP เนาะเอาไว้อัพเลเวลให้กับโปเกมอนของเราแล้วก็ coin นะครับผมเหรียญ coin ตรงนี้นะ แล้วก็จะเป็นพวกชิ้นส่วนตัวละครอะไรต่างๆนะครับผมมันมีกิจกรรมให้เราเล่นมากมายนะครับสำหรับ dungeon ประจำวันนะ แนะนำให้ทุกคนเข้ามาฟาร์มหาทรัพยากรตรงนี้นะครับผมในทุกวันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเส้นทางการผจญภัยนะครับผมในส่วนนี้ก็ เราจะเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับทุกคนอันนี้ผมแนะนำให้ทุกคนนะครับผม เล่นนะครับจนกว่าพลังลบของทีมเราจะสู้ไม่ไหวนะครับผมพอเรา สู้ไม่ไหวผมแนะนำให้กดกวาดล้างทันทีตรงนี้ได้เลยนะครับผมมันจะได้รับทรัพยากรเหมือนกันนะครับ ระบบ Arena PVP เกมนี้ก็จะวัดกันที่ค่าพลังนะครับทุกคนอาจจะมีระบบการจัดอันดับ ranking ร้านค้า Arena รางวัลคะแนน แล้วก็รางวัลอันดับนะครับผมใครอยู่อันดับ ประมาณ top 10นะผมก็จะได้รับ พวกนี้เห็นไหมได้รับเพชรเนาะแล้วก็กล่อง หีบสมบัตินะครับทุกคน อันดับแรกให้เรามาที่ป้องกันตรงนี้ครับผม เพื่อทำการจัดทีมเนาะแนะนำให้จัดทีมตามที่เราเล่นผ่านด่านได้เลยนะครับทุกคนหรือว่าจะกด auto ตรงนี้ก็ได้นะครับ จัดทีมเสร็จกดย้อนกลับออกมานะครับผม เกมนี้มันจะวัดกันที่ค่าพลังนะครับทุกคนดูดีๆนะค่าพลังน้อยกว่าอาจจะแตกได้นะครับ ผมขออนุญาตท้าทายให้ดูสักหนึ่งแมตช์แล้วกัน มาครับผม ลองดูครับท้าทายไป มาแล้วครับผม มาครับ กดคูณ3ไปเลยครับผม เร่งความเร็วเนาะ turn-based อีกหนึ่งเกมที่น่าเล่นนะครับทุกคน ไหวไหมเนี่ย <laughs> ค่าพลังต่างกันแค่10,000เดียวนะครับทุกคน โอ้โห แตกครับ ของผมแตกครับผม อ๋อ ชนะอยู่ครับผม จะให้เราจับการ์ดเนาะ จะได้รับพวก XP นะครับ นี่เลยเห็นไหมครับ ผมว่าเราชนะก็จะเลื่อนอันดับนะครับทุกคน ระบบกาชาปอง กาชาปองณปัจจุบันตอนนี้ก็จะมีทั้งหมด 5 ตู้นะครับทุกคน ตู้แรกก็จะเป็นตู้อัญเชิญโปเกมอนในตำนาน ตู้ที่2ตู้สุ่มแบบเลือกแพ็ค ตู้ที่ 3 จับการ์ด diamond ตู้นี้นะครับผม เราสามารถรับตั๋วกาชานะครับ 100 ใบนะ จากจดหมายเนาะ เราจะได้ฟรีทุกคนนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่ ตู้ที่ 4 ตู้จับการ์ด coin นะครับผมจะใช้ coin ในการเปิดเนาะ ตู้สุดท้ายครับผมจับการ์ดเครื่องประดับนะครับผม ตู้นี้เราสามารถสุ่มหาเครื่องประดับนะครับ ลำดับแรกผมแนะนำให้ทุกคนมาเปิดตู้นี้ก่อนเนาะ เปิดให้ได้ตัวละคร 2 ตัวนี้นะครับผม จะเป็นโปเกมอนระดับ S บวกทั้งคู่เลยนะ ผมขออนุญาตเปิดให้ดูแล้วกันนะครับผม จะใช้ประมาณ 2,480 เพชรนะครับผมในการเปิดเนาะ ขออนุญาตดูพรีวิวตัวอย่างออกก่อน อ๋อ มันจะการันตีตัวละคร 2 ตัวนี้นะครับผม เห็นไหม ตัวอื่นก็จะเป็นพวกตัวละครระดับ S แล้วก็ระดับ A นะครับ โอเคครับผมมาสุ่มพร้อมกันครับผม ไป 10 ครั้งครับผม ลุ้นดูจะได้ไหมนะ ถ้าได้ก็ปั้นใช้ยาวๆครับผม โอ้โห ตัวนี้ ไม่ได้เลยครับผม สุ่มอีกรอบครับ โอ้ไม่ได้นะทุกคน อีกรอบ ออกตัวเดิมอีกแล้ว สุ่มไปอีกรอบหนึ่ง น่าจะออกยากอยู่นะทุกคน แต่มันการันตีตัวละครระดับ S ให้เรานะครับ เห็นไหม สุ่มทุกครั้งก็จะการันตีระดับ S ให้เราอยู่เนาะ โอเค เดี๋ยวมาที่ตู้นี้เลยละกันนะครับ ตู้นี้ก็จะเป็นตู้ สุ่มแบบเลือกแพ็คนะครับทุกคน สุ่ม 10 ครั้งการันตีรับโปเกมอนระดับ S นะครับผมแน่นอนครับผมเราสุ่ม 10 ครั้งมันการันตีให้เราเลยนะครับผมจะได้ตัวละครระดับ S นะครับโปเกมอนระดับ S นะ สลับธาตุอ๋อเราสามารถเลือกธาตุได้นะครับทุกคน ใครต้องการธาตุไหนก็เลือกได้เลยนะครับ จะเลือกเป็นธาตุไฟเนาะโอเคครับผม 10 ครั้งจะใช้ 2,000 เพชรในการเปิดนะ ดูลองดู เห็นไหมครับโอ้โหระดับ B มาเลยนะ ครับโอ้โหได้จริงครับผมเนี่ยเห็นไหมการันตีตัวละคร โปเกมอนระดับ S ครับผม ในส่วนตู้นี้นะครับผมมันจะแจกฟรีอยู่เนาะตั๋วกาชา 100 ใบนะครับผมอันนี้ก็ลองมาสุ่มดูอันนี้ผมสุ่มดูแล้ว ประมาณนี้ครับผมสำหรับ ระบบกาชาปองครับผมลองมาเปิดดูนะครับผมใครที่เป็นสายกาชาปอง ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมที่น่าสนใจกันดีกว่าครับผมอันดับแรกก็จะเป็นกิจกรรมบอสโลกตรงนี้ครับ เราสามารถเข้ามาตีบอสโลกได้ตรงนี้นะครับผมเข้ามาได้เลยจัดทีมได้ตามปกติครับ กดท้าทายได้เลย กดคูณ3ได้เลยนะครับทุกคนกดข้ามได้เลยครับ เห็นไหมมันก็จะบันทึก damage ของเราเนาะก็จะได้รับพวกไอเทมต่างๆนะครับทุกคนเห็นไหม ลูกปัดทองเศษดาวหางอะไรพวกนี้เนาะ แนะนำให้เข้ามาท้าทายทุกวันนะครับทุกคน1วันสามารถท้าทายได้3ครั้งนะครับผมสำหรับกิจกรรมบอสโลกนะ ต่อไปก็จะเป็นพวกกิจกรรมเติมเงินครั้งแรกนะครับผมจะได้รับตัวละครตัวนี้นะครับผม ใช้จ่ายจำนวนเท่าใดก็ได้นะครับผม จะได้รับโปเกมอนตัวนี้นะแล้วก็จะเป็นพวกกิจกรรมคืนเงิน กิจกรรมคืนเงินคืนกำไรกิจกรรมคืนเพชรนะตรงนี้ กิจกรรมจำกัดเวลากิจกรรมแลกไอเทมเห็นไหมครับ มีแลกไอเทมนะ แล้วก็แลกการันตี โปเกมอนระดับ SS ด้วยนะ แลกการันตี S บวก OVP นะครับผมตรงนี้ แล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์เนาะเป็นเซตนะครับผมเห็นไหมเซต A สะสม point อะไรประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วก็กิจกรรมลงชื่อตรงนี้นะครับเห็นไหม แจกเพชรแจกพลังงานนะครับเห็นไหมแจกเศษตัวละครอะไรประมาณนี้เนาะ กดลงชื่อตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับ เกม Monster World นะครับผมเปิดให้เล่นในวันที่ 10 เมษายนนี้นะครับผม อย่าพลาดนะครับเกมโปเกมอน Turn Based มาใหม่มีภาษาไทยนะครับผม
จะเปิดให้เล่นพร้อมกันในวันที่ 10 เมษายนเวลา 10 โมงเช้านะครับผมมาเล่นด้วยกันนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ